มาครับคุณผู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาเปรียบเทียบนะครับ Vios ทั้ง สอง คันนี้นะครับสองรุ่นย่อย เพราะหลายคนเนี่ยยังหาคำตอบไม่เจอ หลายคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเหมาะกับรถแบบไหน รุ่นไหนมากกว่ากันนะครับระหว่างตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวรองท็อปดีกว่ากัน คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับไม่ว่าจะเป็น Entry ด้านซ้ายมือ หรือ Mid ตัวรองท็อปด้านขวามือ แตกต่างกันยังไง และเราอ่ะเหมาะกับการใช้งานแบบไหน Entry รุ่นประหยัด มันเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราไหม หรือว่า Mid ที่เพิ่มเงินอีกหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นมันตอบโจทย์มากกว่ากัน คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ กับ Vios รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนที่สุดไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ อยู่กันกับผมครับ Vios มือสอง พบกันกับผมบิวพยศอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็บอกในเรื่องของรุ่นไหนเนี่ยคุ้มกว่ากันสำหรับ Toyota Vios นะครับ ทางด้านซ้ายมือของเราครับ เป็นรุ่นประหยัดครับ หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า ครับ และด้านขวามือครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ สีเดียวกันเลยนะ เอามาเทียบกันในเรื่องของสเปค ออปชั่น ฟังก์ชันนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ มองว่าคลิปเนี้ยคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะตอบโจทย์ได้ว่าเราเนี่ยเหมาะกับการใช้รุ่นประหยัด Entry หรือว่าเราชอบตัว Mid ที่ราคาสูงกว่า แต่อาจจะตอบโจทย์ในเรื่อง ออปชั่นฟังก์ชันนะครับที่สะดวกสบายมากกว่ากันนะครับ มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ อยู่กันกับผมฮะบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคุณผู้ชมครับ ด้านซ้ายมือเดี๋ยวผมแจ้งในเรื่องของ อาราคาแล้วก็เรทผ่อนไว้ก่อนเลย คุณผู้ชมจะได้มีข้อเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ระหว่างที่ผมพูดไปในคลิปนะว่าอ่ะเราเนี่ยพอแล้วล่ะกับการใช้ตัว Entry ก็คือตัวรุ่นประหยัดด้านซ้ายมือนะครับ หรือว่าเอ้ยเราขยับอีกนิดนึงนะเราไปใช้ตัว Mid เลยดีกว่านะที่ Option Function มันเยอะกว่ากันนะครับ แบบไหนก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมจะบอกว่ามันคือ Toyota Vios เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอันดับแรกเลยนะ มันคือ Toyota Vios เหมือนกันครับ ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนเป็นทุนเดิมนะครับ เครื่องยนต์ระบบช่วงล่างตัวเดียวกันครับนะในเรื่องของ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ จะมีแค่หนึ่งอย่างที่แตกต่างกันก็คือดิสเบรกนะด้านขวามือ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับ จะมีดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือ Vios หนึ่งจุดห้า Entry จะเป็นดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะแต่ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เรียบร้อยหมดแล้ว มีเสริมแรงเบรก บี เอ นะครับ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ เอช เอ ซี มีให้เรียบร้อยหมดเลย Traction Control ฮะ การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรี มีให้เรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้คือระบบความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้าทั้งสองคัน เครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกัน ช่วงล่างตัวเดียวกัน อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนที่มันเหมือนกันก็คือ ในเรื่องของความเป็น Vios มันคือ Vios ครับ แต่ตัว Mid เนี่ยมันยัดออปชันฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้ามา อาทิเช่น ไฟหน้าฮะสังเกตได้ง่ายเลยนะครับเอามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะคุณผู้ชมครับ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และคุณผู้ชมจะได้ข่าวสารข้อมูลดีๆ แบบนี้ในทุกๆ คลิปครับ และคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดด้วยฮะ รถ Vios หรือยาริสนะครับ ทั้งบริษัทเพชรยนต์ ผมจะนำมารวมไว้ในช่องนี้ฮะบิว Vios มือสองนะครับ โดยผมครับบิวผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูในช่องนี้กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมจะไล่เรียงเป็นสารบัญไว้เลยว่าวันนี้มีรถเข้าใหม่มานะ หรือว่ามีในสต็อกเนี่ยมีขนาดอยู่บ้างนะ เดี๋ยวดูกันในคลิปนี้ได้นะครับแต่ถ้าสนใจทำยังไงครับ มุมขวาล่างของคลิปทุกคลิปเลยนะครับจะมีเบอร์โทรผมติดต่ออยู่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลย ยินดีให้บริการมากๆนะครับก็มาพูดคุยสอบถามกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับอ่ะด้านซ้ายมือครับเปิดกันด้วยราคาแล้วก็ rate ผ่อนคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับจะได้ตัดสินใจกันถูก ด้านซ้ายมือ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่นกว่าโลนะครับ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อย บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ rate ที่ผมบอกไปเป็น rate เจ็ด ปีนะครับเจ็ด ปีและฟรีดาวน์นะครับซ้ายมือผ่อน ห้าพันหกร้อย และด้านขวาฮะ หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า ครับ เป็นตัวรองท็อปนะฮะ ห้าแสน ขออภัย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ เป็น เจ็ด ปีเหมือนกันนะครับ สังเกตได้ง่ายจะแตกต่างกันงวดละประมาณ ห้าร้อย บาท งวดละ ห้าร้อย บาท แล้วอะไรที่มันแตกต่างกัน ราคารถแตกต่างกัน สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท คุ้มไหมที่จะขยับขึ้นมาเล่นตัว Mid เลยนะครับ หรือว่า save ค่าใช้จ่ายมาเล่นฝั่งนี้ดีกว่านะ save เงินไป สามหมื่น บาท แถมค่างวดรถมาอีกงวดละ ห้าร้อย บาท อ่ะ เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ที่แตกต่างอันดับหลักๆเลยนะครับ ในเรื่องของดีไซน์การตกแต่งนะดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น Vios Gen สาม เหมือนกันนะครับสองคันนี้เป็นรถหน่วยงานทั้งคู่นะที่ผมเอามาเทียบกันคือแบบรถสเปคเดียวกันเลย เป็นรถเกรด A รถหน่วยงานนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหรือว่าทุก หก เดือนนะครับด้านซ้ายมือไมล์หกหมื่นเจ็ดพันโล ด้านขวามือไมล์เก้าหมื่นกว่าโลนะเดี๋ยวพาไปเช็คหน้าหน้าหน้าเรือนไมล์อีกทีหนึ่งนะครับข้อแตกต่างอันดับแรกคือดีไซน์นะครับ การตกแต่งกันชนด้านหน้านะฮะคุณผู้ชมเห็นตะแกรงด้านหน้านี่ไหมนะครับร่องรูระบายอากาศเนี่ยตัว Mid เนี่ยนะฮะมันจะเป็นสีดำเมทัลลิกก็คือสีดำเงานะครับเห็นไหมครับมันจะมีเงาเงาประกายประกายนะครับส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยตัว entry นะฮะเขาจะทำมาแบบธรรมดาไม่ได้เรียบหรูไม่ได้ทำให้ดูสวยมากมาย แต่เน้นในเรื่องของการใช้งานอ่ะถ้าเกิดว่าใครเหมาะอยากได้รถเอาไว้ใช้งานนะครับไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะต้องสวยมันจะต้องแบบโอ้โหออปชั่นฟังก์ชันมันจะเยอะแยะอะไรมากมาย ขอแค่ฉันขับได้ขับไปทำงานได้นะครับขอให้รถมันดีรถมันเดิม หนึ่งจุดห้า Entry ตอบโจทย์นะครับ กันชนด้านหน้า รูระบายอากาศนะครับเป็นสีดำด้านนะไม่ได้ตกแต่งเพิ่มมาเป็นสีดำเมทัลลิกหรือดำเงาแบบคัน Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับไฟหน้าครับด้านซ้ายมือฮะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ multi-reflector ก็คือหลอดไส้ฮาโลเจนก็คือหลอดไส้แบบนี้นะครับให้แบบภาษาบ้านๆเลยคือไฟหลอดไส้ธรรมดาทั่วไปที่รถทุกคันพึงมี นะครับแต่ด้านขวามือครับนี่ฮะ การดีไซน์ครับไฟหน้าฮะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วเป็นลูกแก้วกลมๆนะครับเป็นลูกแก้วกลมๆยิงแสงตรงและกระจายออกนะครับทำให้ไฟหน้ารถเนี่ยสว่างมากขึ้นอันนี้คือข้อดีของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime running light นะ daytime running light จริงๆเนี่ยผมมองว่า ตกแต่งเพื่อความสวยงามมากกว่าใช้งานจริงไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยครับเป็นเหมือนสมัยนั้นที่แบบว่ากฎหมายมีมีกฎหมายออกมาว่าต้องเปิดไฟหน้ารถวิ่งนะคุณผู้ชมที่แบบว่า รุ่นราวคราวเดียวกับผมหรืออายุเยอะกว่านี้น่าจะทราบน่าจะทันช่วงนั้นนะที่กฎหมายออกมาว่ากลางวันต้องเปิดไฟ อ่าเปิดไฟรถหน้ารถไว้อย่างเงี้ยนะครับ Daytime Running Light เนี่ยก็มีมาให้ตอบโจทย์ในเรื่องของไฟส่องสว่างเวลากลางวันซึ่ง มันใช้มันก็แค่แบบติดเฉยๆนะมันไม่ได้แบบว่าสว่างอะไรมากมายนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าอ่านี่คือข้อดีมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกมีแล้วก็ไฟหรี่นะครับจะเป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding เพื่อความสวยงามมากขึ้นเวลาขับขี่กลางคืนหรือว่าเปิดไฟหน้ากลางวันก็มองเห็นเหมือนกันนะสำหรับไฟหรี่ Daytime นะครับ ก็ถือว่าการดีไซน์ทำให้ออกมาสวยมากกว่าตัว หนึ่งจุดห้า Entry ในเรื่องของตัวรองท็อปนะฮะราคาก็เลยแพงขึ้นตามไปด้วยอ่าประมาณนี้ในชุดของด้านหน้าใครมองว่า ไม่จำเป็นนี่ไฟหน้าฝั่งฝั่งซ้ายมือใช้ได้เหมือนกันจบครับ Entry ตอบโจทย์แน่นอนถ้าคุณผู้ชมคิดแบบนี้ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าใครอยากได้ความสวยงามความสุดความสว่างแบบจ้าไปหมดเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ตอบโจทย์แน่นอนทั้งสองคันนี้ผมไม่เปรียบเทียบในเรื่องของล้อแม็กนะครับจริงๆเนี่ยตัว Entry เนี่ยมันจะเป็นล้อกระทะนะจริงๆแล้วนะฮะรถเดิมๆมันจะเป็นล้อกระทะนะครับแต่คันนี้นะฮะ Entry ของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับผมเปลี่ยนแม็กให้นะเป็นแม็กลายเดียวกันเลยเห็นไหมสังเกตได้ง่ายจริงๆเป็นล้อกระทะมานะแต่เปลี่ยนแม็กให้อ่ะอันนี้ไม่พูดถึงนะครับเป็นข้อดีไปเป็นของแถมไปสำหรับคนที่อยากได้ Entry นะมีล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับแม็กเดิมนะครับกระจกมองข้างครับ Vios รุ่น Mid กับตัว Entry เหมือนกันนะฮะมี ไฟเลี้ยวมีปรับและพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้กระจกบานหน้าครับนี่คือข้อแตกต่างอันดับหนึ่งอีกหนึ่งอย่างนะครับกระจกบานหน้าของ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับคุณผู้ชมกระจกบังลมด้านหน้าเนี่ย Mid เนี่ยตัวรองท็อปเนี่ยจะได้เป็นกระจกหนาสองชั้นนะครับเป็นกระจกเอาอ่าเขาเรียกว่า acoustic glass นิรภัยซับเสียงสองชั้นส่วน Entry เป็นกระจกธรรมดา นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะเวลาแบบว่า กันลมนะครับ Mid ทำออกมาได้ดีกว่านะครับที่เหลือก็เหมือนเหมือนกันนะเหมือนเหมือนกันนะครับวนมาดูรอบคันก่อนเนาะด้านท้าย อ่าวนมาที่เหลือด้านข้างดีไซน์เหมือนกันครับไม่มีอะไรแตกต่างนะไม่พูดถึงไฟท้ายนะฮะมาถึงที่ไฟท้ายด้านท้ายเหมือนกันทุกระเบียบนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ไฟท้ายที่เหมือนกันนะครับการตกแต่งทั้งหลายเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับจะแตกต่างตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมครับจะแตกต่างตรงที่ว่าตัวมิดนะครับด้านซ้ายมือคุณผู้ชมนี้จะมีกล้องถอยหลังมาให้ ติดมาจากโรงงานนะครับนี่ตัวนี้กล้องถอย อ่ามีมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับในราคาที่มันเพิ่มกว่ากันเนี่ยสามหมื่นบาทมีอะไรบ้างไฟหน้าการดีไซน์ตกแต่งมีกล้องถอยมาให้นะฝั่งนี้ไม่มีนะครับฝั่งนี้ไม่มีแต่คันนี้นะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้วสองจุดอันนี้มันติดแถมมากับรถนะครับผมไม่ขอพูดถึงมันเป็นแบบว่ารถคันนั้นๆทำอะไรมาให้เพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับแต่เดิมๆไม่มีนะ Vios หนึ่งจุดห้า Entry จริงๆไม่มีอะไรเลยนะไม่มีทั้งกล้องถอยไม่มีทั้งเซ็นเซอร์ติดเพิ่มเองนะครับทีนี้ก็ประมาณนี้ฮะด้านหลังไม่มีอะไรฮะกระจกหลังไล่ฝ้านะธรรมดาทั่วไปนะครับไม่มีปัญหาอะไรมาดูภายในครับ อ่าลืมแจ้งคุณผู้ชมคันนี้มันอยู่ในระหว่างการปรับสภาพผมหยิบขึ้นมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับมันอาจจะไม่มีเบาะคู่หน้าแต่ก็ยังดีที่จะได้เห็นว่าโครงสร้างรถของเรานะครับเนี่ยให้ดูเนี่ยโครงสร้างรถพื้นรถนะครับไม่มีปัญหาไม่มีอะไรนะครับเนี่ยรูน็อต ไม่มีสนงสนิมอะไรนะครับเนี่ยนะรถไม่มีจมน้ำแน่นอนทุกคันนะครับก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับเปิดขึ้นมาภายในปุ๊บเบาะของเขาเนี่ยตัว Entry เนี่ยข้อแตกต่างตัว Entry จะเป็นเบาะผ้าครับ อ่าตัว Entry มันจะได้แค่เบาะผ้าแต่ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับนี่ฝั่งนี้ มันจะได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่าเพิ่มเติมตรงไหนได้บ้างนะครับเนี่ยอ่ะได้เป็นเบาะหนังทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยนะทั้งสองฝั่งเลยนี่ อ่ะ นะครับประมาณนี้นะมีจอกลางให้นะฮะนี่คือข้อแตกต่างอีกหนึ่งอย่างนะครับตัวมิดนะครับตัวรองท็อปจะมีจอตรงกลางนะครับเป็นเครื่องเสียงเล่น ดี วี ดี ได้นะครับบลูทูธได้นะอ่าเขาเรียกอะไรนะ T-Link อ่ามี T-Link ให้นะครับในขณะเดียวกันนะครับพวงมาลัยนะก็เป็นหุ้มหนังมาให้สามก้านเป็น multifunction แบบนี้นะครับพร้อมกับแอร์ที่เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้คือ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดสีภายในนะครับจะตกแต่งดีไซน์เพิ่มเติมมากกว่าตัว Entry ก็คือตัวเริ่มต้นเนี่ยตรงที่กาบประตูนะครับแผงคอนโซลหน้าจะมีสี Rose Gold นะครับไอสีแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ย สีแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า Rose Gold นะครับจะมีตกแต่งเพิ่มเติมมาให้ทำให้รถเนี่ยมันเหมือนดูมีมิติมากขึ้นนะครับนี่ที่ที่เหลือก็เหมือนกันนะมี traction control มีกระจกมองข้างเหมือนกันนะครับอ่ะคันนี้ไมล์ประมาณ เก้าหมื่นกว่าโลนะครับเดี๋ยวให้ดูใบสคบ นี่ เก้าหมื่นห้าพัน โลคุณผู้ชมนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน โล สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย อ่ะส่วนฝั่งนี้ล่ะนะครับฝั่งนี้ล่ะแตกต่างกันยังไงฮะเปิดขึ้นมาปุ๊บคุณผู้ชมเห็นไหม กาบประตูก่อนเลยแผงประตูแผงคอนโซลนะครับทำออกมาเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำด้านธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีการตกแต่งดีไซน์เพื่อความสวยงามเหมือน หนึ่งจุดห้า รุ่นมิด อ่ะอันนี้คือข้อแตกต่างเครื่องเสียงครับเหมือนเดิมครับ อ่ะใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ไม่ได้ด้วยนะ เป็นเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ธรรมดา ใส่แผ่น ซี ดี ธรรมดาทั่วไป แอร์ เป็นแอร์ปรับมืออนาล็อกนะครับพวงมาลัยไม่ได้หุ้มหนังมาให้ เป็นยูรีเทนนะครับ เป็นยูรีเทนเดิมๆ ไม่มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัย อ่ะนะครับ ประมาณนี้แต่แอร์แบ็กคู่หน้ามีให้เหมือนกัน เบาะเป็นเบาะผ้า นี่คือข้อแตกต่างภายใน แต่ถามว่า คุณผู้ชมครับ ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน เอาแบบภาษาบ้านๆตรงไปตรงมาเลยนะครับ ราคาแตกต่างกัน สามหมื่น ถ้าใครจะมองหา Entry ได้ไหม เพราะประหยัดกว่ากันงวดละ ห้าร้อย บางคนสำหรับสำหรับบางคนนะครับ งวดละ ห้าร้อย เนี่ย แพงนะ อ่ะ ผมพูดถูกไหม เงิน ห้าร้อย ต่อเดือนเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยถือว่าแพงนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า Entry ตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับคนที่อยากประหยัดนะครับ ไม่ได้แบบว่าอยาก save เงิน สามหมื่น บาท หรือว่างวดละ ห้าร้อย บาทไว้ในกระเป๋าตังค์นะฮะ หนึ่งจุดห้า Entry ตอบโจทย์กว่า ในเรื่องของการใช้งานนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ มีความสะดวกสบายมากขึ้นฝั่งนี้เป็นเบาะหนัง แต่แต่อีกรอบหนึ่งถ้าคุณผู้ชมชอบ Entry จริงๆ เราเพิ่มเติมได้ไหม เบาะผ้าครับคุณผู้ชม เบาะผ้าคุณผู้ชมสามารถไปเปลี่ยนเบาะหนังได้ครับ เพิ่มเงิน หกพัน บาท อ่า เมื่อกี้ต่างต่างกัน สามหมื่น นะ ผมพูดถูกไหมต่างกัน สามหมื่น อันนี้นับจาก margin ที่เหลือนะ สามหมื่น บาทเนี่ย หักไป หกพัน มาเพิ่มเป็นเบาะหนัง จอ touch screen นะ ไฟหน้าไม่พูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้ทดแทนกันได้อยู่แล้ว จอนะฮะ จอทุกวันเนี้ย เนี่ยฝั่งเนี้ย จอรถ ห้า ปีที่แล้ว ถูกไหม จอมันติดมาจากศูนย์ ห้า ปีที่แล้ว แต่ถ้าคุณผู้ชมอ่ะ เอา Entry ไปใช้ และคุณผู้ชมเปลี่ยนจอซะนะครับ ถ้าซีเรียสนะ ถ้าแบบว่าจะต้องมีกล้องถอย จะต้องแบบมีจอดูหนังฟังเพลงได้ คุณผู้ชมใส่จอ Android อ่ะนะครับ ผมให้แบบหรูๆเลยเอา แปดพัน นะ เมื่อกี้บวกกับค่าเบาะหนัง หกพัน เป็น หมื่นสองพัน คุณผู้ชมยังเหลือเงินอีก สองหมื่น ผมพูดถูกไหมนะ อีกหมื่นกว่าบาทเกือบ สองหมื่น ในกระเป๋าตังค์ ในขณะที่คุณผู้ชมเลือกตัว Entry ไปใช้ แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกไม่เป็นไร เครื่องเสียงวิทยุไม่ได้ฟังอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจิ้มมือถือเอานะ เสียบสายต่อมือถือได้นะ สายอักมันมีนะครับ ฟังจากมือถือเอาก็ได้นะ กล้องถอยไม่เป็นไร ผมถอยรถ อ่า ผมหันไปมองอยู่แล้ว ผมมองกระจกซ้ายกระจกขวากระจกมองหลังเอาไม่ต้องใช้กล้อง Entry ก็ได้ ไม่ต้องไปเปลี่ยนจอ แต่ถ้าเกิดซีเรียส อันนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสหลายคนซีเรียส เพราะชอบรถเบาะหนังกันซะส่วนใหญ่ลูกค้าผมนะครับ ชอบรถเบาะหนังกันมากเลย ไปเปลี่ยนเบาะหนัง หกพัน พี่เหลือเงินอีก สองหมื่นสี่พัน อ่ะ ผมพูดถูกไหม ถ้าเกิดคิดในมุมที่แบบว่าอยากประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แบบนี้ได้นะ เป็นทางเลือกให้นะครับ รุ่นไหนดีกว่ากัน ผมไม่สามารถตอบได้แบบแน่ชัดว่ารุ่นไหนดีกว่ากัน แน่นอนแหละครับ ถ้าพูดตรงๆอ่ะ ถ้าเอา option ฟังก์ชันนะฮะ ตัว Mid ตอบโจทย์กว่าแน่นอน เพราะว่ามันก็ครบแล้วอ่ะ มีจอ touch screen มีแอร์ auto นะ เบาะหนังให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แต่ในราคาที่มันสูงกว่ากัน สามหมื่น หรือว่างวดละ ห้าร้อย บาทอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ แน่นอนว่ามันก็ต้อง สะดวกสบายกว่านะครับแต่บางคนล่ะบอกว่าอย่างที่ผมบอกอะเราใช้งานแค่แบบขับไปกลับทำงานแค่นั้นฟังเพลงไม่ได้เป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วชอบขับรถเงียบๆนะครับเบาะผ้าก็ได้หนังก็ได้ถ้าอยากได้หนังก็ไปเปลี่ยนเอง หกพัน เงี้ย Entry ตอบโจทย์ ง่ายๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าลักษณะการใช้งานของรถ ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน นะครับ คุณผู้ชมตอบ ตอบตัวเองได้ฮะว่าเราเหมาะสมกับคันไหน Entry ไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหกร้อย นะครับ ตัวมิดครับ ไมล์ เก้าหมื่น กว่า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณอ่า หกพันหนึ่งร้อย ห่างกันห้าร้อยบาทผมเชื่อว่าคุณผู้ชมตัดสินใจได้ครับจากคลิปนี้นะครับในเรื่องของข้อแตกต่างประมาณนี้เลยเครื่องยนต์นะคุณผู้ชมตัวเดียวกันครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันทั้งสองคันในน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับจริงๆแล้วในช่องนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูทั้งสองคันนี้นะในช่องเนี่ยกดเข้าไปในช่องผมได้เลยนะบิวยอมือสองเนี่ยผมรีวิวคันนี้แยกไว้ทั้งสองคันละแยกแบบว่าผมไล่แงะตะเข็บเม็ดอาร์ให้ดูทั้งสองคันเลยนะครับก็จะได้เห็นชัดเจนในเรื่องของโครงสร้างนะไม่ต้องห่วงครับเพชรยนต์เราเปิดมา ยี่สิบห้า ปีเราได้รางวัล Champion of the Year นะครับในเรื่องของคุณภาพรถยนต์โดยตรงนะครับพร้อมกับตรวจสภาพรถให้พี่ๆให้คุณผู้ชมเนี่ย ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับการันตีแน่นอนว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตรงนี้ธนาคารออกให้เราเองนะครับการันตีให้เราเองพี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้พูดด้วยปากเปล่าผมเองนะครับธนาคารมาจัดการให้พี่เสร็จหมดทุกอย่างนะครับมีคนกลางนะ <laughs> มีคนกลางไม่ต้องห่วงทุกวันนี้ซื้อกับบริษัทใหญ่ๆนะสบายใจได้แล้วดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้สำหรับคนอยากจัดไฟแนนซ์นะครับอยากจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือน้อยมากนะ นะสำหรับรถยนต์มือสองนะครับแบบไม่ต้องดาวด้วยนะได้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ คุ้ม นะครับต่างจังหวัดก็ออกรถได้อีกมีบริการฝากเซ็นไปวิ่งเซ็นหน้าบ้านหรือที่ทำงานเลยได้เลยรถสไลด์ก็มีส่งให้ นะครับแต่รถสไลด์มันมีค่าใช้จ่ายเราต้องมาคุยกันหลังไมค์อีกทีนึง นะครับก็พูดกันตรงๆนะพี่เนาะบางคนบอกฟรีฟรีฟรีไปถึงมันไม่ฟรีอ่ะนะผมก็ขอบอกตรงๆเลยว่ามันไม่ฟรีรถสไลด์นะครับ ใกล้ๆอ่ะได้นะใกล้ๆอ่ะอ่ะว่าไหมกรุงเทพเชียอ่ากรุงกรุงเทพชลบุรีอะไรเงี้ยกรุงเทพระยองเงี้ยเอาผม ฟรีได้นะแต่บางทีอยู่เชียงใหม่เงี้ยค่ารถสไลด์หมื่นเจ็ดสองหมื่นเงี้ยโอ้โหฟรีไม่ไหวเลยนะอ่ะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ชอบแบบไหนนะครับติดต่อได้นะติดต่อได้ตัว Entry ไมล์สามหมื่นผมก็มีนะแต่ราคามันแพงขึ้นอีกหมื่นหนึ่งนะ Vios รุ่นมิดนะไมล์น้อยๆไมล์หกเจ็ดหมื่นผมก็มีนะคันนี้เอาไมล์เก้าหมื่นมาให้ดูก่อนมันมันสะดวกไงมันสะดวกผมไงผมขับออกมาปุ๊บมันจอดถ่ายได้เลยนะครับ ก็ฝากให้พี่คุณผู้ชมด้วยใครที่สนใจ คันไหนก็แล้วแต่หรือตัดสินใจแบบไหนนะครับติดต่อผมมาได้โดยตรงเบอร์โทรหน้าคลิปครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยผมขายได้ทุกคันในบริษัทนะผมบอกก่อนในบริษัทเพชรยนต์รถสี่ร้อยคันผมขายได้ทุกคันถ้าพี่สนใจรุ่นไหนพี่ทักหาผมโดยตรงเลยดูคลิปผมซื้อกับผมนะโทรหาผมโดยตรงนะครับเดี๋ยวดูแลให้อย่างดีนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ